อ่าเมื่อกี้เพลงพ่อตอนนี้เพลงผมบ้าง
เหรอ
ครับ
แล้วมันมันมันยังไงอะ
อ้าวเมื่อกี้นี่เพลงพ่อยังมาลั่นตอนนี้ร้องเพลงผมมั่งนาคสั่งสีกา
ชื่อ นาคสั่งสีกา
แต่ผมให้เกียรติพ่อ
ทำไมอะ
พ่อร้องก่อน
ทำไมเพราะอะไร
อ้าวก็พ่อเกิดมาก่อนนะ
อ๋อเองกำลังจะว่าพ่อแก่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ช้ายังหนุ่มอยู่เลยพ่อขึ้นก่อนก็แล้วกัน
เด้อ รู้ตันดอก
<laughs>
เอ้าแตรวงช่วยหน่อย โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช้างพี่นาขอสั่งละวันละกักวันละแบนละวันละกัก เลยนาละโซดา
พ่อ
นั้นไม่ต้องอะไรแล้ว
เดี๋ยวโอ้ยไปใหญ่แล้ว
ทำไม
ผมร้องอย่างนี้ที่ไหนแล้วเนี่ย
เอ้าก็พ่อเคยได้ยินกองเชียร์รำวงมาร้องกันนะ
เออเหอวันละกักวันละแบนโซดาไม่ต้องก็เมาตาปริบเลยที่พ่อ
แล้วมันร้องไงแล้ว
ผมร้องอย่างนี้
เอ้า
ฟังนะพ่อ โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง พี่นาคอสั่ง เอง
อ่าพักเลยพักเลยพัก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 
เอง อะไรแล้วพ่อ
ถ้าอย่างนี้สบายมาก ถ้าอย่างกิ้งก่ากิ้งกือพ่อร้องไม่ได้อะ ถ้าถ้าตามสไตล์พ่อเนี่ยสบายเลย
เอาตามตามสบายเลยพ่อ
เอาสไตล์พ่อแล้วกันนะ
จ้ะ
เอ้ยโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช้าง พี่นาขอสั่ง ก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอพี่ขอลาน้องระวังใจไม้ปองผมพาไตร เอ้ยและปฏิบัติแบบองค์ พระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้ คุณค่าน้ำนม
พี่เป็นชาวไทยมั่นใน ธรรมาต้องบวชเป็นพระเวียนรู้อบรมนาพอพรรษา แก้วตาคงสมนาคงได้ร่วมพิรมนะว่าครองรักกันเนี่ย
อันบวชหัวใจ
ว่า ปวดท้องเหรอ
อะไรอีกแล้ว
ปวดท้องแล้วลืมเนื้อละเนี่ย
ปะโทกำลังใส่อารมณ์
ขวางซะจน
นี่มันเอกลักษณ์
อ๋อเอกลักษณ์ของอ่ะ
เอ อ
อ๋อเรียกว่าปวดท้องอ่ะเด็ก
ได้บวช
ขวางนาน
อันบวชหัวใจ ไม่วายคิดละยิ้มรับ สักนิดละเคลียวรักก็จะได้มันถึงพี่จากไกลแล้วก็แต่งหัวใจผูกพันจากแม่แจ่มจันทร์ก็เพียงกา
น้องจงรักจริงนะเหมือนดังว่าจ
ย
อย่าลืมสัญญา ที่ว่ากันไว้ ว่ารักพี่นะน่ารักพี่ที่ใจ ยังจำได้ไหมยอดเยา ว่ามัน
โอ้ โอ้ โอ้ยทุกวันกลัวชาย จะหักตัดรอนว่ากิ่งรักพี่จะกล่อน ขาดสะบันกลัวรักจะล้มเพราะลมชายผ่านร่วงโรยแหลกลาน ด้วยคำลวง
นะไม่ซื้อกระเซ้าอยู่เย้า ข้ายิกพูดหยอกแก้มหยิกเอาเด็ดยอดแย่งยวงเมื่อรักคนใหม่ เขาเข้ามาสอนพี่เป็นรักก่อนเออน้ำตาหลังร่วงว่าเจ้าดอกเอ้ยเอ้ย นางเอ้ย เอก
อ่าพัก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 ได้ได้ได้ถ้าอย่างนี้พอได้
พอทำได้เหรอพ่อ
ได้ครับบัดเถอะไม่เชื่อฟัง โอ้ว่าเจ้าดอกเอ้ยละกิ้งกากิ้งเกลือละกิ้งกากิ้งเกลือละกิ้งกาละกิ้งเกลืออะไรอีกแล้ว
เออหือเดี๋ยวจิ้งจกคางคกตุ๊กแกก็มากันเต็มหมดแล้ว
เอาก็ไม่รู้ก็จะลองดูมั่งอะเจ๊ เอานายว่าไปแล้ว
นะว่าเจ้าดอกเอ้ยแม่บุตร สบง อย่าลงคำลวงคิดแล้วแสนห่วงไม่อยากบวชเลย
ศรัทธาใจถอยละเลือนลอยสะอื่นกลัวรักเป็นอื่นเสียจริงอกเอ้ยลับตาเราไป กลัวชายแย่งเชยดังคำพังเพยปลูกตาลไกลตา
ละสัจจังเว อะนะมาตาวาจา ที่ภาวนา ว่าไม่ลืมไม่ลืมน้อง เลย
วันละกักวันละแบนวันละกัก พอพอละโซ
อ๋ อ
ดาไม่ต้องมันละนะ
ยังอีก ยังยังอีก
นะ
อ๋อมันจบแล้วไปกินอะไรมาขยันจังวันเนี้ย
จะได้จบไวจัง ก็มาชอบก็บอกแล้วว่าพ่อชอบพ่อชอบ
ขยัน
ขยันจริงๆเยาวันเนี้ย